ดอลลาร์อ่อนค่า bond yield ร่วงหนุนตลาด สัญญาทองคำตลาดโคแม็กส่งมอบเดือนธันวาคม เพิ่มขึ้น สี่สิบ ดอลลาร์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ทั้งนี้ดอลลาร์ที่อ่อนค่าจะเพิ่มความน่าดึงดูดของทอง โดยทำให้สัญญาทองมีราคาถูกลงสำหรับผู้ถือครองเงินสกุลอื่น ส่วนการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะช่วยลดต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำ เนื่องจากทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ยค่ะ ล่าสุด Fed Watch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก แปดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ในการประชุมวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคม และให้น้ำหนักเพียง สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ด้านกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคประจำเดือนตุลาคมในวันนี้ โดยตัวเลข ซี พี ไอ ดังกล่าวต่ำกว่าการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ ซึ่งบ่งชี้ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐได้ผ่านจุดสูงสุดแล้ว ทั้งนี้ค่ะดัชนี ซี พี ไอ ทั่วไป ซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงาน ปรับตัวขึ้น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในเดือนตุลาคมเมื่อเทียบกับรายปี ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์และชะลอตัวจากระดับ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ในเดือนกันยายน เมื่อเทียบกับรายเดือนดัชนี ซี พี ไอ ทั่วไปปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ในเดือนตุลาคม ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์จากระดับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ในเดือนกันยายนค่ะ ส่วนดัชนี ซี พี ไอ พื้นฐานซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงาน ปรับตัวขึ้น หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ในเดือนตุลาคม เมื่อเทียบกับรายปีต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์และชะลอตัวจากระดับ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ในเดือนกันยายน เมื่อเทียบกับรายเดือน ดัชนี ซี พี ไอ พื้นฐานปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ในเดือนตุลาคม ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์จากระดับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ในเดือนกันยายนค่ะ